และในที่สุด map Demon Soul Simulator ก็อัปเดตสักทีนะครับ ว้าว ปรบมือให้เลยนะครับ เนื่องจาก map นี้เท่าที่ผมจำความได้นะ อัปเดตที่แล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอัปเดต 4.0.4 แล้วนะคุณผู้ชม จากการที่ผมเนี่ยเล่นไปประมาณอีก 1 ชั่วโมงหลังจากมันอัปเดตนะ บอกเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปโคตรเยอะ มีโหมดใหม่เพิ่มเข้ามา และระบบต่างๆเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปแบบสิ้นเชิงเลยนะ ถือว่าสนุกกว่าเดิมมากๆเลยนะคุณผู้ชม เอาเป็นว่าในคลิปนี้เรามาเล่นแมปนี้กันดีกว่านะครับ และมาดูกันดีกว่าว่ามีระบบอะไรใหม่ๆ อัปเดตเพิ่มมาบ้างนะครับในอัปเดต 4.0.4 นั่นเองนะครับ ฉะนั้นก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ฝากกันกดไลค์1ไลค์เบิ่มๆให้ด้วยละกันนะ เพชรไม่พอหรือ reroll หมดมาใช้บริการร้านนี้ได้นะครับ ร้าน EC Store ร้านนี้มีจำหน่ายเพชร reroll แบบ trade ใน map Anime Defender รับรองปลอดภัยแน่นอน รวมถึงมีไก่ mythic และ ID ไก่ตัน Blox Fruits ด้วยนะ จะใช้บริการกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคครับ เมื่อเราเข้า map มาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่า หรือผู้เล่นใหม่นะฮะ คุณผู้ชมก็จะมาเริ่มที่จุดนี้ทั้งหมดเลยนะ คุณผู้ชมมันจะเป็นจุดใหม่นะฮะ นี่เป็นจุดนี้เลย แล้วเขาก็จะสอนเราใหม่นะฮะ ให้เราเนี่ยมาต่อสู้กับมอนต่างๆ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยระบบปลดล็อกโซนนะครับหรือว่าปลดล็อกพื้นที่เนี่ยเขาเปลี่ยนให้กลายเป็นระบบแบบ quest แล้วคุณผู้ชมก็ต้องดูนะครับว่า quest นั้นเนี่ยเขาให้ทำอะไรนะ ไม่งั้นถ้าไม่ทำตาม quest คุณผู้ชมก็จะไปโซนต่อไปไม่ได้นั่นเองนะคุณผู้ชม ซึ่งเป็นอะไรที่ผมบอกเลยว่าโคตร easy นะครับง่ายกว่าเดิมมากๆ และระบบในการสุ่มตัวละครเนี่ยก็เปลี่ยนไปแล้วด้วย สมมุติว่าตอนนี้เนี่ยผมใช้ตัวอาคาสะอยู่ ผมมาสุ่มตัวละครตรงแพลตฟอร์มตรงนี้นะ ผมก็จะสุ่มได้แค่อาคาสะเท่านั้น ฉะนั้นในการอัพเลเวลณปัจจุบันอัพเลเวลตัวละครได้แบบรวดเร็วมากๆนะฮะนี่ดูดิอาคาสะผมเนี่ยเลเวลขึ้นเร็วมาก แต่ว่ามันก็จะใช้ soul เนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะเป็นแสนเลยครับพี่ใช้ soul โคตรเยอะนะครับเดี๋ยวสุ่มให้ดูนี่เลเวลขึ้นเร็วกว่าเดิมเยอะเลยนะคุณผู้ชม เป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยจะอัพเลเวลนะ patch นี้นะครับ ดีมาก very good นะครับ แล้วก็ระบบอื่นๆนะครับ เรื่องระบบ stat ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ อันนี้นะ ไม่มีอะไรที่แตกต่างจากเดิม ผมเล่นมาแล้วทั้งหมดนะครับ map นี้ 357 ชั่วโมงเลยนะ โอ้โห เล่นโคตรเยอะแล้วก็ระบบสัตว์เลี้ยงครับเหมือนเดิมเลยนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้นะฮะเหมือนเดิมเป๊ะๆนะครับอันนี้ระบบต่อไปครับก็เป็น shop นะครับ shop ก็เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมยังไม่มีให้ gift game pass นะครับแต่เหมือนว่าจะเพิ่มระบบ chest มานะครับเป็นหีบแบบนี้นะเรื่องหีบเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยอธิบายทีหลังละกันแล้วก็ระบบเสื้อผ้าอันนี้คือของที่ต้องเติมนั่นเองนะครับสัตว์เลี้ยงเหมือนเดิมเป็นหนูตัวนี้นะฮะหนูนักเบ่งกล้ามนั่นเองนะคุณผู้ชมในภาคเสาหลักเสียงอ่ะถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็จะมี ระบบหีบนะครับอันนี้ระบบนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นระบบที่ดี มากๆเลยนะคุณผู้ชม ซึ่งหีบอันนี้เนี่ยเราจะได้จากการเล่นในแบบต่างๆนะครับ ตีบอสฆ่ามอนเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะได้หีบอันนี้ด้วย เมื่อเราเปิดหีบนะครับเราก็จะได้ของตามแบบนี้เลยกดดูได้นะฮะ Common Chest Rare Chest ก็จะมีระดับบอกเลยนะว่าเรามีโอกาสที่จะได้อะไรบ้าง มาอ่านดูได้ตรงนี้เลยนะคุณผู้ชม อันนี้ก็เราเปิดได้ทีละ10 ครั้งเลยนะครับ เมื่อเปิดปุ๊บเนี่ยก็จะได้ของประมาณนี้เป็นเศษต่างๆ เศษพวกนี้ใช้ในการอัปเกรดตัวละครนั่นเองนะครับ ก็จะเพิ่มระบบในการอัปเกรดมาด้วยนะ แล้วก็ถ้าเราเปิดไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้ point ประมาณนี้ด้วย เปิด 10 ครั้งได้ 10 point นะครับ เอา point มาแลกเป็นกล่องนะครับที่ดีกว่าเดิม และนี่คือกล่องระดับ epic นะครับ ผมจะเปิดให้ดูแล้วกันปึ๊บนี่ครับ ของที่ได้ก็จะดีกว่าเดิม ก็เนี่ยเปิดได้เรื่อยๆนะคุณผู้ชมตาม กล่องที่เรามีนะฮะประมาณนั้น และนี่คือระบบตัวละครแบบใหม่นะครับคุณผู้ชมก็จะมีตัวละครแบบ assist ด้วย นั่นก็คือตัวช่วยตีนะครับเราก็เลือกได้เลยนะ ถ้าเลือกตัวช่วยตีแบบไหนไปแล้วนะครับมันก็จะมาแสดงด้านขวาแบบนี้นั่นเองนะเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับคุณผู้ชม ตัวช่วยตีเนี่ยไม่สามารถใช้ซ้ำกับตัวที่เราออกมาต่อสู้เองได้สมมุติว่าผมจะเปลี่ยนตัวช่วยตีก็กดตรงนี้นะครับเลือกให้มันช่วยตีก็กดที่ assist นะครับ มันก็จะมาช่วยเราตี damage เท่าไหร่ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะ ซึ่งเรื่องเศษที่ได้จากเมื่อกี้นะ ก็กดดูตรงนี้นะครับ มีเศษเท่าไหร่ เราก็สามารถอัพขั้นได้นั่นเองนะครับ damage ก็จะเพิ่มนะครับ ถ้าอัพขั้น มาดูตรงนี้ต่อครับ อันนี้นะฮะ ก็จะเป็นระบบใหม่นะครับคุณผู้ชม เป็นระบบ Talent นั่นเองนะครับ ระบบ Talent เนี่ยมันจะต้องใช้ hash นะมันเขียนว่า hash นะครับ ใช้ hash ในการอัปเกรดนั่นเอง ก็จะเป็นผัง skill tree แบบนี้ สามารถอัปเกรดได้ hash หาได้จากโหมดต่างๆนะครับ อย่างเช่น raid แล้วก็ตีบอส ถ้าจะไม่ผิดนะคุณผู้ชม ถ้าข้อมูลผิดก็ขออภัยด้วย เพราะว่าผมเล่นอัปเดตนี้ไปประมาณ 1 ชั่วโมงเองนะครับ ก็ตามนี้นะคุณผู้ชมคร่าวๆ เสื้อผ้าก็มีการปรับ balance ด้วยแหละ บางชุดมันก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน stat นิดหน่อย ก็ยังใช้ได้อยู่นะคุณผู้ชมไม่มีปัญหานะฮะ มันก็ยังดีอยู่นะ ก็ตามนั้นคร่าวๆนะครับ ก็เป็นแบบนี้เลยอัพเลเวลเนี่ยอันนี้ผมหาไม่เจอเลยนะครับว่าหาจากไหน เขาอาจจะเปลี่ยนระบบแล้ว ผมก็ไม่แน่ใจนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะใช้อาคาสะไปตีมอนให้คุณผู้ชมดูแล้วกันนะครับนี่ปึ้ม ปึ้ม มันก็ง่ายๆครับโซนแรกนะครับ อันนี้ก็เป็น stone เป็นหินนะครับ อันนี้คือโซนแรกๆเลยนะคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับ โซนต่อไปนะครับ รู้สึกว่าต้องเดินมาทางนี้ อันนี้ที่ผมเนี่ยไม่ต้องกดตีนะครับ เพราะว่า 2 ตัวนี้เนี่ยมันช่วย assist อยู่นั่นเองนะครับ เห็นไหมคือแบบ easy มาก และนี้ก็จะเป็นปีศาจมือนั่นเองนะคุณผู้ชมตามเนื้อเรื่องนะครับ เห็นไหมมีโอกาสได้กล่องอะไรนู่นนี่นั่นด้วยนะครับ ตามนั้นลุยต่อครับสถานที่ต่อไปนะครับ ก็จะชื่อว่ามูเกนเทรนนั่นเองเข้ามาได้เลยนะครับ นี่คุ้นเคยไหมล่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่เก่านั่นแหละคุณผู้ชม โค้ดรู้สึกว่าจะไม่มีโค้ดใหม่นะครับ ถ้าใครมีโค้ดใหม่ก็แปะไว้ได้นะ กลับที่เดิมไปตรงนี้นะคุณผู้ชมมันชื่อว่า Wisteria Peak นั่นเองนะครับ เพชรอัปเกรดพวกนี้ก็เหมือนเดิมครับ อันนี้ระบบเดิมหมดเลยนะครับ pet shop มาดูดิ ผมยังไม่ได้ดูเลยนะฮะ อุ้ย เหมือนเดิม หลายๆอย่างก็เหมือนเดิม แต่ก็มีระบบใหม่เข้ามาด้วยนะฮะ อันนี้ skin shop นั่นเองนะคุณผู้ชมก็สามารถซื้อได้ใครไม่มี skin ไหนนะฮะซื้อได้เลยนะครับอันนี้ผมไม่มีผมก็จะ buy ปึ๊บ buy ด้วยโซนะฮะไม่มีก็ buy เป็นชุดใหม่นะครับดูจากทรงแล้วเพราะว่าปกติผมซื้อไปแทบทุกชุดแล้วนะครับระบบนี้ก็เหมือนเดิมคุณผู้ชมระบบช่วยทำภารกิจนะครับโซนตรงนี้ก็คิวมอนได้เหมือนเดิมนะครับนี่เลยรถไฟมูเกน Train ตรงนี้นะครับสามารถไต่ชั้นได้เหมือนเดิมนะครับนี่ชุดก็เหมือนเดิมของรางวัลเหมือนเดิมนะครับส่วน leaderboard ไม่มีขึ้นนะครับอาจจะ bug อยู่หรืออะไรก็บอกฮู้ อันนี้ก็ขึ้นไปบนรถไฟได้นะครับโซนตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะปลดล็อกได้ก็ต่อเมื่อคุณผู้ชมจัดการมอนด้านบนตรงนี้นะครับอย่าลืมนะผมค้างตรงนี้โคตรนานตรงนี้หรือเปล่าระบบใหม่เดี๋ยวผมดูแป๊บนะผมลองคุยดูก่อน กับ NPC ตัวนี้อันนี้เป็นระบบใหม่ครับเป็นระบบ raid นั่นเองนะคุณผู้ชมนี่เล่น raid เราจะได้เป็นค่า hash เอาไปอัปเกรดผังเมื่อกี้นะครับนี่ก็สามารถเล่นได้นะคุณผู้ชมได้ของเยอะมากแล้วก็เล่นค่อนข้างง่ายนะครับไว้จะเล่นให้ดูแล้วกันในคลิปหน้าโซนนี้ก็จะเป็นโซน กิวทาโร่นะครับแล้วก็ปีศาจเกียโกะนั่นเองนะครับนี่ตามเนื้อเรื่องเลยคุณผู้ชมนี่โซนนี้ก็จะมีโดมะอยู่นะครับจัดการโดมะก็มีโอกาสได้หีบด้วยก็ลองจัดการดูครับ พลังเราเก่งแค่ไหน โห ระบบการใช้ skill map นี้นะครับมันจะใช้เป็นระบบ Energy แล้วนะมันไม่ได้เป็น cooldown แล้ว เห็นไหม ปึ้ม ต่อยต่อยเตะเตะ นี่โอ้โหเลือดโคตรเยอะอะ แต่ก็ไม่ยากครับคุณผู้ชม นี่ได้มาเป็นหีบนะครับมี NPC ขายชุดอีกแล้วลองคุยดูดิ เหมือนเดิมไหมเนี่ยชุดเดิมเลยครับคุณผู้ชมเป๊ะๆนะฮะถ้าเราจะผ่านโซนนี้ก็ต้องจัดการโดมะนั่นแหละนะครับแล้วก็กระโดดเข้ามาทางนี้ได้เลยนะครับก็จะมีอาคาสะเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็มีศัตรูแบบนี้นะครับนี่มีมูซันด้วยนะครับมูซันร่างนี้ มาต่อได้ครับคุณผู้ชมก็จะเจอมูซันอีกร่างหนึ่งแล้วก็เจอมูซันร่างนี้นะครับนี่ก็จะเป็น last boss เลยนะเลือด 2.3 ล้านนั่นเองนะครับเข้ามาตรงนี้ครับก็ตามเนื้อเรื่องเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มาด้านหลังก็มีจัดการปีศาจตัวนี้ด้วยผมจำชื่อไม่ค่อยได้เลยนะครับแต่ละตัวเอาเป็นว่าก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับอัปเดตปัจจุบันนะฮะถือว่ามีนู่นนี่นั่นต่างๆเพิ่มมาเยอะมากๆและผมคิดว่าสนุกกว่าเดิมด้วยนะครับ เป็นแบบที่น่าเล่นกว่าเดิมเยอะเลยนะในอัปเดตนี้ส่วนโค้ดไม่มีนะอย่างที่บอกไปแล้วนะครับถ้าใครรู้เนี่ยว่ามีโค้ดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะเดี๋ยวจะปักคอมเมนต์ไว้ให้นะครับคลิปนี้ประมาณนี้ถ้าชอบอยากให้เล่นแมปนี้ต่อฝากกันกดไลค์ด้วยละกันชอบมากๆฝากกันกด sub และแน่นอนคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ